เตรียมกระดาษและปากกา พร้อมจดเลขสถิติ เฉพาะวันที่ 16 เดือนเมษายน ย้อนหลัง 10 ปี และเฉพาะวันอาทิตย์เดือนเมษายน ย้อนหลัง 33 ปี ของเลข 2 ตัวบน และสถิติ 10 ปีและ 33 ปีมาหาเลขอีกครั้ง นี่คือสถิติเฉพาะเลขที่ออก เฉพาะวันที่ 16 เดือนเมษายน ย้อนหลัง 10 ปี ของเลข 2 ตัวบน เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือ เลข 0 และเลข 2 ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วย คือ เลข 6 ออก 4 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วย คือ เลข 9 นำหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 09 06 29 26 เลขท้าย 2 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือ เลข 5 เลข 7 และเลข 9 เลขท้าย 2 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักหน่วย คือ เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 และเลข 8 นำหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 52 53 54 55 58 72 73 74 75 78 92 93 94 95 98 สรุปสถิติเลขท้าย 2 ตัวบน เลขเบิ้ลท้าย 2 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี นำเลขที่ออกบ่อยในรอบ 10 ปีหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 09 06 29 และ 26 นำเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปีหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 52 53 54 55 58 72 73 74 75 78 92 93 94 95 98 และนี่คือสถิติเฉพาะเลขที่ออก วันอาทิตย์เดือนเมษายน ในรอบ 33 ปี ของเลข 2 ตัวบน เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันอาทิตย์เฉพาะเดือนเมษายนย้อนหลังถึง 33 ปี สถิติเลขท้าย2ตัวบน เลขท้าย2ตัวบน ออก2ครั้งในรอบ33ปี หลัก10คือ เลข6เลข7และเลข8ออก2ครั้งในรอบ33ปี หลักหน่วย คือ เลข1นำหลัก10และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข61เลข71และเลข81เลขท้าย2ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ33ปี หลัก10คือ เลข0เลข1เลข3และเลข4เลขท้าย2ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ33ปี หลักหน่วย คือ เลข5และเลข6นำหลัก10และหลักหน่วยของเลขที่ไม่เคยออกมาเรียงใหม่ ได้เลข05 06 15 16 35 36 45 46เลขเบิ้ล2ตัวบน ที่เคยออกแล้วเฉพาะวันอาทิตย์และเดือนเมษายนเท่านั้นในรอบ33ปี คือ เลข77และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย2ตัว เลขเบิ้ลที่เคยออก เฉพาะวันอาทิตย์และเดือนเมษายนเท่านั้นในรอบ33ปี คือเลข77เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอาทิตย์และเดือนเมษายนเท่านั้นในรอบ33ปี คือเลข61เลข71และเลข81เลขที่ไม่เคยออกเลยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอาทิตย์และเดือนเมษายนเท่านั้นในรอบ33ปี คือเลข05 06 15 16 35 36 45 46สถิติเลขออกบ่อยเลขท้าย2ตัวบนย้อนหลัง10ปีกับ33ปีสำหรับสถิติวันที่16เดือนเมษายนย้อนหลัง10ปีออก2ครั้งในรอบ10ปีหลัก10คือเลข0กับเลข2ออก2และ4ครั้งในรอบ10ปีหลักหน่วยคือเลข6กับเลข9สำหรับสถิติวันอาทิตย์เดือนเมษายนย้อนหลัง33ปีออก2ครั้งในรอบ33ปีหลัก10คือเลข6เลข7และเลข8ออก2ครั้งในรอบ33ปีหลักหน่วยคือเลข1นำสถิติเลขที่ออกบ่อยย้อนหลังทั้ง10ปีและ33ปีมาเรียงใหม่ได้เลข06 09 01 26 29 21 61 66 69 76 79 71 81 86 89สถิติเลขไม่เคยออกเลยเลขท้าย2ตัวบนย้อนหลัง10ปีกับ33ปีสำหรับสถิติวันที่16เดือนเมษายนย้อนหลัง10ปีไม่เคยออกเลยในรอบ10ปีหลัก10คือเลข5เลข7และเลข 9 ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปีหลักหน่วยคือเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 และเลข 8 สำหรับสถิติวันอาทิตย์เดือนเมษายนย้อนหลัง 33 ปี ไม่เคยออกเลยในรอบ 33 ปีหลัก 10 คือเลข 0 เลข 1 เลข 3 และเลข 4 ไม่เคยออกเลยในรอบ 33 ปีหลักหน่วยคือเลข 5 และเลข 6 นำสถิติเลขที่ออกบ่อยย้อนหลังทั้ง 10 ปีและ 33 ปีมาเรียงใหม่ได้เลข 02 03 04 05 06 08 12 13 14 15 16 18 32 33 34 35 36 38 42 43 44 45 46 48 52 53 54 55 56 58 72 73 74 75 76 78 92 93 94 95 96 98 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อนำกระดาษมาจดเลขที่ได้จากสถิติย้อนหลัง รวมกันทั้งที่ออกเฉพาะวันที่ 16 เดือนเมษายนย้อนหลัง 10 ปี และเฉพาะวันอาทิตย์เดือนเมษายนย้อนหลัง 33 ปีกันได้ เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี